Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
Oh my god หมูยอ เออรุ่นนั้นก็มีหมูยอ หมูยอด้วย หมูยอด้วย สีเขียวจ้า ถูกต้อง วันนี้นะ เอาพริก ยี่สิบบาท ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายอย่างละสิบเด้ออ่ะต้นหอมผักชีก็สิบบาทเนาะ
เอาหมูบดเท่าไหร่ครับ
หมูบดครึ่งโลจ้า แล้วก็แล้วก็ ขึ้นช่ายอีกสิบบาทเนาะ เดี๋ยวจะลืมต้องไล่ไว้ก่อน แล้วก็ขนมกิ่ง ตู้ฟู่ตู้ฟู่น้ำเต้าหู้นะคะ ใครสนใจอะบออะบอนะคะสับปะรดอุ้ยสับปะรดนี่นะคะ กินอีกแล้วค่ะครับท่านสับปะรด อ่า สับปะรดมาก่อนละแล้วเนี่ยค่ะ เอาทั้งถุงเลยดีกว่า เพราะว่าอะไรคะมีอยู่ห่อเดียวไหมห่วยของมักเด้บักนัดเนาะดูขนมจีนเป็นชุด ชุดละยี่สิบนะคะแซ่บอยู่ค่ะ น้ำก็อร่อยมีลูกชิ้นด้วยเด้ เป็นบักฝรั่งค่ะ บักฝรั่งสีเขียวป้าไม่ค่อยชอบอะไร บักม่วงค่ะ บักม่วง ขนมค่ะ อันนี้ขนมบ้าบินนะคะ บ้าบิน อันนี้ถือไว้ก่อน บักนัดหอยใส่แขนไว้ก่อน นี่ก็ขนมนะคะไส้เผือกขนมปังไม่ค่อยชอบกินนะอุ้ยวันนี้บักนัดหลายค่ะกับสับปะรดเยอะ อุ้ยมันเชื่อมมันจะแซ่บเลยเนี่ยค่ะเนาะมันเนี่ยมันเชื่อมไหม
เก็บน้ำร้อนรอยัง
คุณป้าก็ย่านอ้วนอีกอ่ะกินไม่ได้ นี่ขนมจีนสุดแซ่บแซ่บนะคะนะ อ่าอันนี้ก็อย่างก่อนนะทั้งแตกทั้งเติกอุ้ยเอาไข่ก่อนมาเนี่ยไม่ได้กินไข่มาหลายมื้อแล้วว้ายเหลือเมื่อกี้ใหม่แล้วเนี่ยเนาะ ขายดิบขายดีเด้ค่ะเด้อที่บอกให้ ไข่เนี่ยอันนี้เป็นไข่เอ้าคือไข่หลุดเนาะไข่เนาะค่ะ
ต้อง
อุ้ย
ยี่สิบนะ
โอ้โอ้โอ้หิงหอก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  นี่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  โอ้ ได้แล้ว ป้าน่ะถ่ายเองตัดต่อเองใส่เองทุกอย่างค่ะ เออจากทำไม่เป็นก็เป็นหมดทุกอย่างเลย นี่วันนี้นะคะ โอ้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 ห่วย บักนัดน้ำ ของป้าอันนั้น
เอามาเผื่อร้าน
ขึ้นช่ายของป้าก็มีเด้อต้นหอมด้วยผักชีด้วย
ค่ะ
นี่ค่ะก็มีไก่ย่างเอ๊ะวันนี้เอาอะไรให้นะ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ไหนล่ะ
ไก่ย่างดีกว่า
น้ำจิ้มอะไร
ข้าวเหนียวปิ้งก็แซ่บเลยค่ะเด้อเฮ้ย
ไอ้น้ำเย็นตาโฟ เอา
สิกินโซ่คนกันนะมื้อนี่แม่
นี่ อ่ะเข้าไปเลย
เอาอันเดียวก็พอค่ะกินหลายๆก็บ่ไหวกินหลายก็อ้วน
ไม่เอาเหรอ
อืมมีขนม ขนมใส่ไส้ก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ
เจ๊ก็เอามาดิตัดสินใจเอง
เนี่ย ถูกๆเด้บ่แพงเลยค่ะเนี่ยก็บะหมี่เหลืองนะคะบะหมี่เหลือง เอาน้ำเต้าหู้ด้วยดีค่ะ อืม น้ำเต้าหู้กับปูระเบียบอืมมือก็คือใหญ่แท้ล่ะ ยกก็สิบ่ได้เลย นี่ค่ะ วันนี้นะคะ อืม ได้แล้ว วันนี้ยังไม่มีคนเยอะเพราะว่าวันนี้เข้ามาเร็วค่ะ เอาปิ้งไก่ยักษ์ใหม่ก็ได้ คือสีแดงแท
รอค้นละครึ่งอ่ะ
อืมสีแดงก็เอาเอา
มันไม่หมดหรอกมั้ง
อืม
ก่อน
ขนมจีนเข่งน้อยให้ด้วยเด้อ ขนมจีนเข่งน้อยจ้ะเข่งน้อยเข่งน้อย เนี่ยค่ะข้างๆเนี่ยถ้าใครไม่ทำกับข้าวเนี่ยก็ซื้อกินง่ายๆนะคะ ก็ไม่แพงแล้วก็สิบยี่สิบก็กินอิ่มแล้วเนาะ
โอ้ไม่มีเวลาเลย
พูดถึงเนาะ
มีแต่เวลาดูหวย
ขนมถังแตกก็อยากได้เนาะเอาแล้วก็ได้มือนี่นะ เอายักหอก็ได้ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ
มีก็มีแต่เวลาดูหวย
อ๋อมื้อนี้ค่ะสิกินหลายแน่มื้อนี้
นี่จ้ะคุณแก้ว
เออ ค่ะอันนี้ของกินสำเร็จนะคะไส้อั่วนั่นนี่น่าจะเป็นไส้อั่วนะ ไอ้ที่ทอดมันนะคะนี่ถุงละยี่สิบนะคะก็ไม่แพง โอ้โหแกงหน่อไม้เลยค่ะถ้าใส่กะทิเนี่ยแกงหน่อไม้ส้มแหม เป็นตาแซ่บโอ้น้ำพริกผักลวกนะคะ อืมเอารสดีให้ป้าด้วยเด้อป้าลืมรสดี รสดีจ้ะ <laughs> เอาอย่างนั้นแน่ค่ะดูดิค่ะพริกหยวกอะงามๆนะคะนะ
อาคณะครึ่งโล
เนี่ยค่ะสิบยี่สิบซื้อได้หมดนะคะที่นี่เนาะรถพุ่มพวงมาถึงบ้านเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปไกลเนาะ
วันนี้อยู่เป็นเพื่อนลุงน้อยไม่ไป
แต่บางวันที่ออกไปก็อยากจะไปช้อปปิ้งอะไรอยากไปดูโน่นดูนี่
เอาคนละครึ่งไปกดเครื่องครัว
เออนี่เห็ดดูสิคะมีทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย
บ้านเยบ้านไหนตานุ้ย
เนี่ยอืม
จ้า
วันนี้อากาศหนาวนะคะแม่ค้าใส่เสื้อกันหนาวเลยเห็นไหมคะ เออ เออโหโห โหโหโห เออก็ รสดีให้ป้าด้วยแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศมะเขือเทศ
โอเค กี่ลูกจ๊ะ
เออ เอาสักครึ่งโลดีกว่า
ได้
อืมเอาน้อยกับพอนี่คือวันนี้ซื้อไปสามร้อยแปดสิบนะคะ สามร้อยแปดสิบบาท ที่สั่งมานะคะเราก็จะ เอ่อ จ่ายด้วยแอ๊ปเป๋าตังค์นะคะ จ่ายด้วยแอ๊ปเป๋าตังค์ก็รูดขึ้นไปนะคะเราก็หาตัวแอ๊ปเป๋าตังค์นะคะ นี่เห็นหรือยังคะนี่แอ๊ปเป๋าตังค์แล้วก็เข้าไป เนี่ยอุ๊ยขออภัยเปิดไว้ตั้งนานพะนะอุ๊ยเนาะเออใส่รหัสก่อนนะคะใส่รหัสก่อน ใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะมาแล้วค่ะ มาเลยครับพ่อค้ามาเลยครับของป้าได้แล้ว นี่นะคะมันก็ไปที่หน้าหลักนะคะเนี่ยเรามียอดอยู่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทแต่ว่าเขาให้ใช้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปที่การใช้สิทธิ์วันนี้เราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งใช่ไหมคะก็กดไป เอ่อเดี๋ยวนะคะ อ่าเราก็จะไปที่สแกนนะคะตัวสแกนตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่าเอามาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆนี่ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ แก๊กเห็นไหมคะโอ้ยง่ายดีเห็นหรือเปล่าคะอะไรอะไรก็ง่ายยืนยันการชำระเงินนะคะยืนยันเลยนะคะแล้วก็ใส่รหัสอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความปลอดภัย อ่า เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ นานไปแล้วค่ะไปบ้านโน้นแล้วค่ะไปหาเจ้าของร้านแล้วนะคะนี่ค่ะกลับไปที่หน้าหลักเรียบร้อยนะคะทำง่ายๆนะคะทำไม่ยากนะคะ <coughs> อุ้ยเหลือสี่บาทห้าสิบพะนะห่วย เดี๋ยวก็น่าทำเช็คอีกเหลือจักบาทเนี่ยนี่ ว้ายเรามีเงินอยู่แค่สี่บาทห้าสิบตังค์เมดซิดแล้วค่ะใส่ยังได้เนาะมื้ออื่นเนี่ยสี่บาทห้าสิบเองค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเงินหลายค่ะเนี่ยข่อยเบิดแล้วค่ะคนละครึ่งหมดแล้วถ้าใครที่ยังไม่หมดนะคะใช้ได้เนาะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าวันนี้เราใช้อะไรไปมั่งนะคะ ค่าใช้จ่ายของเราในการค้าขายนะคะวันนี้นะคะขาดอะไรมั่งนะคะ ส่วนเส้นส่วนของก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็มีอยู่นะคะเมื่อวานไปซื้อแล้วเนาะก็วันนี้ก็อาจจะซื้อไอ้ของที่ว่าจำเป็นนั่นก็คือ หมูสับค่ะอันนี้ครึ่งโล อันนี้คือ รวมกันแล้วเนาะเราก็ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าใช้บัตรคนละครึ่งอันนี้ก็สองกรัมค่ะขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะคะ อ่าอันนี้ก็มะเขือเทศนะคะ ครึ่งโลเหมือนกันนะคะ ครึ่งโลใส่ส้มตำได้ด้วยนะคะ ใส่ยำได้ด้วย น้ำปลาร้าสิคะ เพราะว่าอะไร ส้มตำต้องมีน้ำปลาร้ายังไม่หมดค่ะแต่ต้องซื้อตุนเอาไว้เนาะ นี่ขนมถังแตกกินให้ดูว่าอร่อยแค่ไหน ขนมจีนค่ะ เอาถาดเล็กก็พอไม่ต้องถาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเพราะเพราะมันเหลือคุณป้าก็ต้องกินเองไงคะ <laughs> เก็บไว้นานไม่ดีเนาะ อันนี้ไข่ปิ้งนะคะ ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ ถ้าเอามาขายก็อาจจะยี่ห้าสามสิบ <laughs> อันนี้ปรุงมาเรียบร้อยเนาะ อร่อยดี ตั้งโชว์ไว้ก่อน โชว์ไว้ก่อนเผื่อมีใครมานะคะ แล้วก็ขาย เราซื้อมาลูกละเจ็ดบาทห้าสิบแล้วก็ขายสิบบาทเนาะลูกละ นี่ก็หมูยอสำหรับยำนะคะ อันนี้อร่อยดีนะคะ ยี่ห้อนี้เนาะ ไม่ได้โฆษณาให้นะคะ อันนี้ก็รสดีนะคะไว้สำหรับทำกับพงกับข้าวเนี่ยพริกก็ยี่สิบบาทก็ไม่ได้มากมายเนาะก็ไม่ก็เยอะอยู่นะพูดถึงเนาะเนี่ย พริกยี่สิบบาทนะคะ สิ่งที่คุณป้ากินก็คือน้ำเต้าหู้นะคะ ต้องกินในทุกวัน เหนียวปิ้งนะคะ ไส้อะไรเนาะเนี่ย อันนี้จะดูนะคะว่าไส้อะไรเอ่ย นี่ค่ะอุ้ยไส้มันฝรั่ง เอ้ย ใช่ไส้มันม่วงนะคะ ไส้มันม่วง อร่อยอยู่นะคะ อันนั้น อันละสิบบาทเนาะ นี่ค่ะสับปะรดนี่ก็ สามลูกยี่สิบนะคะ นางแลนางเลออะไรอย่างเงี้ยเนาะปอกให้เรียบร้อยดีสะดวกสบายทันสมัยนะคะ เออเราไม่ต้องมานั่งปอกเสียเวลาลูกมันเละเนี่ยก็มีน้ำจิ้มให้นะคุณป้าก็ไม่ค่อยกินหรอก ตบท้ายด้วยน้ำมันพืชนะคะ ที่ต้องซื้อไว้ของจำเป็นเนาะ ของที่เราจะต้องซื้อในการใช้อ่าคนละครึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือของที่เราต้องใช้จำเป็นนะคะ เราก็ซื้อเนาะ เอ่อพวกน้ำมูกน้ำมันเนี่ยนะคะ พวกของทุกอย่างตามห้างตามร้านช็อปทั่วไปนะคะเขาก็มีให้เนาะเราก็ไปซื้อได้นะคะ ไปซื้อหามาเก็บไว้สำหรับคนละครึ่งนะคะ ใครที่มีเนาะ เอ่อใช้จ่ายเวลาจำเป็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจยุคนี้ข้าวยากมาก ข้าวถูก <laughs> ช่วงข้าวถูกแต่ของแพงนะคะ เออบอกไม่ถูกว่ามันคือยังไง <laughs> ก็เราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ ทุกคนเนาะอืมช่วยกันประหยัดนะคะ ถ้าเราไม่ประหยัดเราก็จะอยู่ไม่ได้ มันจะอยู่แบบมีปัญหาทันทีขึ้นมานะคะ ครอบครัวก็จะมีปัญหาต้องทะเลาะเบาะแว้งกันหลาย ๆ เรื่องเข้ามาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะทำอะไรก็ต้องคิดรอบคอบให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะ ทุกอย่างเนาะคุณป้านี่คือวันนี้หมดไปสามร้อยแปดสิบ ก็เท่ากับใช้ไปต้องใช้เงินเอ่อสามร้อยแปดสิบห้านะคะ ก็เติมไปร้อยห้าสิบกับอีกแปดสิบห้านั่นแหละค่ะก็ร้อยสามอุ้ยสองร้อยกว่าเนาะอืมก็ถือว่าโอเคเพราะว่า ก็ยังคนละครึ่งแต่นับจากนี้ไปก็ไม่ได้คนละครึ่งแล้วค่ะเพราะว่าคนละครึ่งหมดไปแล้ว <laughs> <laughs> เราต้องประหยัดมากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะคะ อืม แต่ว่าความจำเป็นก็คือน้ำมันเราต้องใช้เนาะ เอ่อ ในการผัดในการทอดอะนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ทำง่ายๆนะคะ วันนี้คุณป้าสอนวิธีเติมเงินนะคะ เติมเงินในแอ๊ปเป๋าตังค์แล้วก็วิธีใช้นะคะ เอ่อ ใช้ง่ายๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ไม่ใช่เจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านก็ทำง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนมากเจ้าของร้านเขาก็เรียนรู้มาอยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับคนที่ต้องไปซื้อของทำไม่เป็นเนี่ย ก็เรียนรู้จากนี้นะคะ คุณป้าสอนไปแล้วเนาะ เอ่อ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ใช้แล้ว เพราะว่าหมดเงิน จริงๆเขาให้กำหนดถึงเดือนธันวานะคะ เงินบอค่ะ สามพัน บาท <chuckles> สามพัน บาท สี่เดือน โอ้ย สิเฮ็ดอิหยังได้ <chuckles> เฮ็ดหยังบ่ได้ แต่ก็ช่วยได้มั่งนะคะ ถึงจะทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ช่วยได้มั่งนะคะ ช่วยได้ในค่ะยามคับขัน แต่ว่าบางทีมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีเงินไงคะ เราไม่มีเงินเติมนะคะ บางคนไม่มีเงินเติม ก็ยังเต็มอยู่เลย เพราะ เพราะเขาจะไม่ ไม่ได้ทำงานไงคะ ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงินที่จะไปเติม สอง ไม่มีโทรศัพท์ก็มีนะคะ พูดถึงเนาะ อืม อันนี้ก็อยากจะพูดหน่อยเนาะ อันนี้ไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงให้ใครนะคะ ก็คือพูดทั่วไปให้ฟังจากประสบการณ์คุณป้าที่เจอมาก็คือ แม่ค้าบางคนนะคะ ไม่มีโทรศัพท์แบบ Android นะคะ ก็เป็นแบบระบบกดอยู่เลยนะคะ ที่บ้านก็ไม่มี Wi-Fi ไม่มี ปัญหาเยอะค่ะ เวลาเขาไปเขาต้องไปธนาคาร ไปนั่งเฝ้าทั้งวันค้าขายก็ไม่ได้ขายวันหนึ่งถ้าไปธนาคารก็ไม่ได้ขายของแล้วนะคะ ถามว่าทุกวันนี้คนไทยเป็นยังไงคะ คนจนเพิ่มขึ้นค่ะ คนจนเพิ่มขึ้น <chuckles> เพิ่มจริงๆ เพราะคนอื่นอาจจะไม่รู้นะคะ แต่สำหรับคุณป้าแล้วนะคะ ได้มาอยู่ระดับตรงนี้แล้ว รู้เลยนะคะ ถ้าคนมีตังค์ คนมีอันจะกินนะคะ ฐานะยังพอโอเค ทำงานราชการเนี่ย ก็พอมีกินนะคะ แต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำ อ่า หาเลี้ยงตัวเองเหมือนคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีกับผลกระทบนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่า ตั้งแต่ทำมาจนแก่ป่านนี้นะคะ มันแย่ลงตลอดค่ะ แย่ทุกอย่าง <chuckles> จากที่ว่าดีขึ้นกำลังดีอยู่นะคะ กำลังจะฟุ้งพุ่งไปแล้วนะคะ อยู่ๆก็ตกลงมาค่ะ ตกเหวด้วยค่ะตอนนี้นะ ตก อืม แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนใจดีช่วยอยู่เนาะ เอ่อ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้บ่นนะคะ ก็พูดทั่วไปเนาะ เพราะว่าปากเสียงของเราเนี่ยมันไปสู้ปากเสียงใหญ่ๆมากกว่านั้นไม่ได้หรอกนะคะ พูดถึงพจมานก็เห็นใจและสงสารนะคะ แม่ค้าบางคนนี่คือเห็นกับตามาถึงได้เล่าได้เนาะ เออ ก็สงสาร เพราะว่าเขาไม่มีโทรศัพท์แบบนี้ แล้วจะเอาเงินไหนไปเติมคะ ค่าไฟเขาก็ยังไม่มีเลยนะคะ บางบ้านเนาะ จนค่ะ จน จนมาก จนลงเรื่อยๆค่ะ แทบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ เป็นกันหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นนะนั้น คนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอาจจะไม่รู้สึก เพราะว่าอยู่เมืองนอกนะคะ สวัสดิการก็ยังดีกว่าเนาะ แต่คนที่อยู่เมืองไทยจะรู้ค่ะ จะรู้สึกได้นะคะ อืม โอเค แค่นี้แหละ <chuckles> พูดมากเจ็บคอค่ะ วันนี้ก็จะเตรียมตัวขายจัดร้านก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ยังไงไปยังไงเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ เริ่มต้นทำงานกันนะคะ